สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุขคนครับผม สวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินทุกทุกท่านทุกๆประเทศนะครับ เด้อครับอันมณีสิภาพบรรยากาศ หลังจากซ้อมใหญ่ก่อนขึ้นเวทีคืนนี้ครับผม ว่าบรรยากาศจะอ่อนอัวซ้ำไหนนะครับเนาะมันนี้ซ้อมเขาก็แล้วครับผมกำลังขี่ยางขึ้นไปข้างหลังนะครับผมเป็นหลังครัวครับพี่น้องนี่หลังครัวนะครับเนาะนี่ ครับ หลังครัวนะครับ อันนี้เป็นทางออฟฟิศครับผมทางออฟฟิศ วันฟิแลนด์ครับผม ไปติดตามกันว่า ครัวนี่สิอ่อนอัวซ้ำไหนพี่น้องไปติดตามกันครับพี่น้องปะ ครับพี่น้องเป็นบรรยากาศซ้อมแล้วพี่น้อง บรรยากาศหลังซ้อมนะพี่น้องเนาะซ้อมเสร็จเขาก็แล้วมากินนะครับผมขึ้นมากินข้าวครับผม เห็นเมนูก๋วยเตี๋ยวครับผมนี่เมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ ก๋วยเตี๋ยวครับทีมงานแม่ครัว
ยอนิดยอหน่อยยอไปไวเข้ม
<laughs> พี่น้องมาจัดตับรถซุปพี่น้อง จัดตับรถซุปก็รอถึงว่าจัดตับรถซุปไหม
รอแมนอย่างเอียกเรียก
โอ้ย
แตก สร้างดาวเขาเหยียบมันโดนลุกเข้าไปหน้า
ซ้อมแล้วกำลังยางขึ้นมาครับพี่น้องกำลังยางขึ้นมามากินก๋วยเตี๋ยวไปเลยก๋วยเตี๋ยว
ข้าวเอาได้เลยแม่ครัวอะไรข้าวเอาได้เลยเขามากินข้าวอะไร
<laughs> อาจารย์ต๊อดกลับบ้านแล้วครับอาจารย์ต๊อดแซกหวานพี่น้องมาไล่มาไล่เด้อครับมาไล่เด้อมาไล่แล้วครับตอนนี้มาไล่ หลังมาเทมา มีแน่นอน <laughs> จะอ่อนๆแน่นะพี่น้องเด้อบรรยากาศ อ่อนอัวซ่อมแล้วพักกันก็ขึ้นมาไปบ้าน มากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวลวกประทัดเลยครับผมคุณนะ ไปต่อยเฮ็ดหาทีมงานพี่น้องไปต่อย ก็ว่าท่านที่ไปต่อย ครับ กัดหลาบาด้ากับไส้หรือพี่น้อง เร่งพี่น้องเร่ง ตอนนี้ตัว
โอ้ยผมบ่ได้บอกหยังน้ำมูนะครับผมบ่ได้บอกหยังน้ำมู
อาจารย์ต้อยน้องอาจารย์ต้อย โอ้พี่น้องอาจารย์ต้อยอาจารย์ต้อยเจ้า อาจารย์ต้อยได้พี่น้องเนี่ย น้องไก่ เป็นต่อยซอยถ่ายพี่น้อง
ยังบ่ได้แล้วค่ะคนใดวันเต็มด้วย ก็เลยวุ่นวาย เที่ยงก็บ่ได้เที่ยง
แม่ครัวถ้าได้กินเขาอยู่ดังเร่งให้นั่ง เร่งซอยกัน ตอนนี้หมื่นจะ12,000สมาชิกเข้าจะ12,000แล้วพี่น้องอย่างนี้ จะ12,000ตอนนี้ยังท่านนะพี่น้องเด้อซื้อตัวยังท่านอยู่ครับตอนนี้
โอ้ยบ่แม่นมันสิตัดได้บ่ลูกมันยาวๆนั่นแหม่ บ่แม่นกะเฮ็ดให้กินหมดทุกคนล่ะแต่ว่ามันบ่แน่จ้า
ซอยกันพี่น้องร่วมมือคนละไม้คนละมือครับผม
เอาใส่เลย
เบอร์ผีดื้อถือถ้วยใหญ่ถือไปนิ่งไหม ถือถ้วยใหญ่เถอะ พี่มีพี่น้องแล้ว เอาพี่มีถ้วยใหญ่ครับผม เต้ยรังเสียมันขึ้นมาแล้วพี่น้องเต้ยรังเสียมันโอ้มันเต้ยขึ้นรอทำไมวะ รอซื้อครับ ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยว
ตลาด
โอ้จานเบียร์ให้ก็รอแล้วว่าจานเบียร์ พี่น้องละจะแสบป่ะพี่น้องละเฮ้ยจานเบียร์เห็นไหม สุดยอดสุดยอด
แม่ต้อยมันสิสั่นจังสิได้ติ
เก็บภาพบรรยากาศอ่อนอัวยกขั้วพี่น้องหลังจากซ้อมแล้วนะครับเนาะซ้อมใหญ่ไล่สดมาแล้วครับพี่น้องซ้อมใหญ่ไล่สดวันนี้ โอ้เห็นอย่างน้อยหวานตำหุ้งหวานทั้งนี้ นั่นละ อันไหนเป็นกับเขานะครับผมกับเขาอย่างหนึ่งอันนี้เป็นอาหารว่างพี่น้องก๋วยเตี๋ยวอาหารว่าง อาหารว่างอาหารว่าง เห็ดเรียวๆยาวๆเลยเลยพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากไอ้สุลมุนอ่อนอัวอยู่ขั้วครับผมกินก๋วยเตี๋ยวเข้ากันแล้วพี่น้อง ชมบรรยากาศบริเวณบ้านพักนะครับเนาะบรรยากาศบ้านพักตอนเย็นๆก่อนไล่สดพี่น้องบรรยากาศตอนแรกครับผม แดดลมลมตกโอ้คือเป็นครึมๆเห็นเนาะวันนี้จะตกเด้อฝนเด้อ ห้ามตกนะวันนี้ ครับผม กาบ้านพักก็ ประมาณนี้ครับผม กิน ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็พักผ่อนกายาเตรียมไลฟ์สดคืนนี้นะครับเนาะ นะครับเตรียมไลฟ์สดคืนนี้ครับผม นะครับต้องสุ่มนั่งนะครับเนาะอาจารย์ท่านนั่งเด่นนั่นนี่ครับพี่น้อง สุ่มนั่งครับผม เป็นบรรยากาศ บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ โอ้แซ่บผักก๋วยเตี๋ยวครับผมแซ่บผัก ไอ้จานเบียวแซ่บว่าจานเบียว ครับจานเบียวมือกวางครับผม กินแล้วก็พักผ่อนเนาะ โอ้ไม่แก่ง่วงพร้อมตัวนี้ พี่น้องนะ โอ้เห็นตำมาตำนี่มาเย็นนี่ นะ
สายจวดเพิ่น
สายจวดไปพี่น้องนะ สายจวดเป็น
เราก็ว่ากินแล้วครับ
เฮ้ยสุดยอด เป็นตะเปรี้ยวเลย
แตก
<laughs> คือถือว่าตัวนั้นจับอยู่แรงคนเนาะ
ขาดว่า
ขาดว่าตอนพี่ขึ้นไปขึมๆดิ
มันขึมมาก
ขึมมากย่านเสียวอยู่นี่ใครเราเท่าไหร่นะสตูเนาะ
เนี่ยครับ
นะครับ
เรามีเครื่องปั่นอยู่ครับ
งาน <laughs> เป็นบรรยากาศสดๆนะครับผมบรรยากาศสดๆเลยตอนนี้นะครับเนาะ อากาศสดๆเลย กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ที่ซ่อม แบบว่านิดๆหน่อยๆก็ที่ ลุยเลยครับมาแรงไลฟ์สดคืนนี้ครับผม ทางด้านหลังหน้าออฟฟิศเพิ่นกะ เตรียมรถแล้วพี่น้องหน้าออฟฟิศ รถเครื่องเสียงอันนี้เป็นรถปั่นเครื่องปั่นพี่น้องเครื่องปั่นไฟนะครับเนาะ รถเครื่องปั่นไฟเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆครับผม บรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้ FC เบิ่งก่อนครับ เป็นรถเครื่องปั่นไฟนะครับเนาะครับผม มาวุฒไทยกำลังเตรียมมาวุฒไทยกำลังเตรียมกล้องครับพี่น้องนะครับผม กำลังเตรียมกล้องไลฟ์สดนะครับเนาะก็ บ่ได้จับกลุ่มพี่น้องหมายว่าเขาต้องอยู่ห่างๆบ่ได้จับกลุ่ม เราเว้นระยะห่างนะครับเนาะนะครับผม บรรยากาศ ประมาณนี้พี่น้อง ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวเป็นบริเวณด้านหลังทางขึ้นไปโรงครัวนะครับเนาะโรงครัวเป็นบานใหญ่พี่น้องทางขึ้นไป ครับ วินเนอร์พี่น้อง นักร้องใหม่ของเราน้องวินเนอร์
ครับ
มาไล่หลายวะครับมาไล่
หลายครับ
คนได้มาไล่น้องวินเนอร์พี่น้องเด้อผ่านซังหน่อยมาได้ครับผมตอนมาไล่เข่าถึงกับไล่อยู่เอาหน่อยวินเนอร์
ครับ
ฝากถือ FC ได้หมดนี่วันนี้ไปได้จัดเต็มวะครับฝากถือ FC แสงทองฟินแลนด์ของเขาเนี่ยปฏิบัติเข้า12,000เลยเด้เดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
ในเวลานี้ยังรับได้อีกเป็นพัน
ครับ
ฝากถือ FC แสงทองฟินแลนด์เขาเนี่ยมาแรง
ครับ ก็ฝากถึง FC นะครับ ซอยเป็นกำลังใจให้วินเนอร์นะครับ เป็นเทื่อแรกที่ได้ออกไลฟ์สดนะครับ ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับ
ครับผม จัดเต็มไหมมาเข้าแรง
จัดเต็มแน่นอนครับ
ล่อส้มในหลายสดเนาะอันน้องวินเนาะ
แมนครับมีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายนะครับ
โอ้สะพายเข้ามือนี่สุดยอดเลยช่วย มาแอบเบิ่งคนสอบพี่น้องบ่ได้ทายได้เพราะว่าสิเซอร์ไพรส์เฮาทายสิบ่เซอร์ไพรส์นะพี่น้อง
ครับ
ไปแอบเบิ่งว่าร่างกายมาเนาะน้องวินเนาะโอ้ยสุดยอดพี่น้องโอเคขอบคุณหลายๆน้องวินเด้อครับผม
แม่นครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับเนาะ กำลังแต่งตัว costume พี่น้องครับ บรรยากาศตอนแรงๆครับพี่น้องบรรยากาศตอนแรงๆนะครับเนาะ กับน้องป่านะครับน้องวินคนกันไปกินข้าวครับผมไปกินข้าวอาบน้ำเตรียมตัวขึ้นไลฟ์สดนะครับเนาะคือจังดองวายพี่น้อง มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนโอ้ป่าเลยโอ้พี่น้องป่าตุ่มตามเลยพี่น้อง นะ ฝนจะตกเด้อฝนมาแรง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลยพี่น้องจะตกเด้อ บรรยากาศฝน นะป่าบ่อนไงครับป่าน้องนี่ นะครับพี่น้องกับประมาณนี้พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศฝ่าย FC ครับผม กับเป็นมาส่วนสุดท้ายแล้วพี่น้อง กับถ่ายเก็บภาพบรรยากาศ หลังซ้อมก่อนไลฟ์สดนะครับเนาะภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝาก FC ครับผม ครับวันนี้ก็มาส่วนสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณานะครับเนาะขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ช่อง ช่างน้อยพาเพลินครับผม ขอบคุณที่ว่าข้ามโฆษณานะครับเนาะครับวันนี้ที่ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันคลิปหน้าพี่น้องสุดท้ายนี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีไม่ใช่ครับผม